แอนอรดี นักร้องลูกทุ่งหมอลำสาวสุดฮอต ขนาดคืนหนึ่งได้ทิปล้านกว่าบาท พร้อมเผยแผนมีลูก สำหรับแอนอรดีแล้วต้องบอกเลยว่า lucky in game มากๆค่ะ จากที่แต่ก่อนเธอนั้นไม่ได้แต่งงาน เธอก็มีชื่อเสียงพอสมควรแฟนคลับ FC คือเยอะมากๆ และตอนนี้ที่เธอได้แต่งงานกับบอสบอยศิริชัย ผู้บริหารวงหมอลำใจเกินร้อยแล้ว งานยิ่งปังงานเข้ารัวๆค่ะ สำหรับแอนอรดีก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มากด้วยความสามารถ ไม่ว่าจะไปทำการแสดงที่ไหนแฟนคลับ FC หลั่งไหลเข้าไปชมกันเยอะมากๆค่ะ ก็เลยถูกใจเจ้าภาพกันทั่วหน้าเนาะ ไม่ว่าจะเป็นปิดวิกเอยหรือตามต่างจังหวัดหรือภาคเหนือเธอก็ไปมาหมดแล้วค่ะ และล่าสุดเห็นว่าแววๆว่าทางภาคใต้ก็ติดต่อมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ต้องรอคิวงานจากทางด้านผู้จัดการได้ออกมา confirm ค่ะ และสำหรับแอนอรดีนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเมื่อไปแสดงที่ไหนแฟนคลับ FC ก็มอบทิปมาลัยน้ำใจหน้าเวทีกันเยอะมากๆค่ะ และเธอนั้นก็ได้เผยว่าในวันพิเศษในวันโอกาสต่างๆที่เป็นโอกาสพิเศษ เธอจะได้มาลัยน้ำใจเยอะมากๆจากแฟนคลับ FC ที่ต้องบอกเลยว่าหลัก7หลักเลยหลักล้านเลย อันนี้ก็ขออนุญาตเปิดบทสัมภาษณ์จากไทยรัฐบันเทิงให้แฟนคลับ FC ได้ฟังไปพร้อมกันนะคะ
ถ้าเป็นโอกาสพิเศษก็
นี่ค่ะ
เจ็ด
7หลัก
เจ็ด
ค่ะ
กว่าด้วย
7กว่าด้วย
ใช่1.3 ล้านอ่ะประมาณ1.3 ล้าน
ประมาณ1.3 ล้านโอ้โห
ใช่ก็เป็น ยอดที่แบบสูงสุดแล้วที่เรามีได้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆมันก็เป็นในส่วนที่เขาอยากจะดูแลเรา
ก็คือคำถามคือแอนอัปเดตชีวิตคู่หลายคนอิจฉาสามีเปย์เก่ง
เขาก็เคยพูดว่า ถ้าแบบเขามีโอกาสได้ดูแลเราเขาก็จะทำให้ดีที่สุด ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะกับการที่แบบแบบแฟนเราดูแลกันอะไรเงี้ยแอนก็ดูแลเขาเขาก็ดูแล เรา
ค่ะ อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์จากไทยรัฐบันเทิงนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ค่ะ
เขา เป็นคนเสมอ สม่ำเสมออยู่แล้วค่ะ มีอะไรก็
ค่ะ คือต้องบอกเลยว่าสำหรับน้องแอนอรดีแล้ว เราก็จะได้เห็นการรวมน้ำใจของแฟนคลับ FC ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบ้านฮักเอ่ยในวันเกิดเอ่ยในวันเกิดบอสบอยเอ่ยก็จะเป็นมาลัยคู่ AB เอ่ยก็คือเยอะมากๆ จากตั้งแต่ที่ทั้งคู่นั้นเป็นคู่จิ้นกันแฟนคลับ FC ก็เชียร์มากๆติดตามมาจนเป็นคู่จริง พอมาเป็นคู่จริง แฟนคลับ FC ก็ลุ้นอีกว่าอะจะแต่งงานเมื่อไหร่อะไรยังไง พอแต่งงานก็เป็นแบบ จังหวะเวลาที่เปลี่ยนจากงานมั่นเป็นมั่นแล้วก็แต่งเลย จากที่แผนไว้ว่าจะแต่งมกราปี 67 แต่กลับเปลี่ยน เปลี่ยนแล้วก็ตกลงคุยกันกับทั้งคุณแอนกับคุณบอยเองก็คุยกันแล้วก็โอเค วันนี้แหละวันดีวันมงคลแล้วก็แต่งเลย แล้วก็เรียกได้ว่าหลังจากแต่งงานมาสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการทีวี ออกทีวีก็คือขอคิวสัมภาษณ์เข้ามาเยอะมาก ขอคิวไปออกรายการเข้ามาเยอะมากๆเลยค่ะ ด้วยกระแสงานแต่งที่ได้จัดขึ้นมาก็คือเรียกได้ว่าเป็นงานใหญ่ระดับประเทศเลย และแฟนคลับ FC ก็คือชมไลฟ์สดกันเยอะมากๆ ตลอดทั้งวันที่ไลฟ์สดแล้วก็คือแฟนคลับก็ยังอยู่ด้วยทั้งวัน อย่างสาวสีเองก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปร่วมงาน เราก็ดูผ่านไลฟ์สดอยู่ที่บ้าน โอ้โห ต้องบอกเลยว่าประทับใจทุกช่วงทุกเวลาที่เป็นวันงานแต่งของ AB งานแต่งของน้องแอนของบอสบอยศิริชัย และยิ่งไปกว่านั้นค่ะ คิวงานที่ตอนนี้ของน้องแอนอรดีนั้นก็คือเต็มแล้ว เต็มเลยนะปีนี้ แล้วทางด้านหมอลำใจเกินร้อยของคุณบอยศิริชัยเองนั้นก็เต็มเหมือนกัน คือต้องบอกเลยว่ายิ่งแต่งงานยิ่งปังยิ่งเสริมดวงให้กัน และอย่างที่ นักข่าวได้ให้คำถามไปค่ะว่า คือหลายคนอิจฉาเนี่ยสามีเปย์เก่ง แต่ว่าน้องแอนก็คือได้บอกในทุกๆครั้งที่ได้มีโอกาสได้พูดเรื่องนี้เนาะก็ด้วยจากว่าทั้งคู่เนี่ยได้ดูแลกัน เหมือนคุณซื้ออะไรให้ฉัน ฉันก็จะซื้ออะไรให้คุณประมาณเนี้ย แล้วเราก็จะได้เห็นตลอดเลยถ้าใครที่เป็นแฟนคลับ AB หรือแฟนคลับน้องแอนกับบอสบอยเนี่ยจะรู้ได้เลยว่าทั้งคู่ก็คือเปย์กันไปกันมา เปย์กันแบบว่ามีแต่ของชิ้นแบบแพงๆขึ้นเรื่อยๆ ด้วยอะไรนะเหรอคะ ด้วยความ เขาต้องบอกเลยว่าด้วยความรัก ด้วยความรักที่มอบให้กัน มอบแต่สิ่งดีๆให้กัน แล้วก็ น้องแอนยังเผยอีกว่าบอสบอยศิริชัยเองนั้นเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย และเขาเคยบอกไว้ว่าจะดูแลเราในวันที่ได้มีโอกาสดูแลและวันนี้ เขาทั้งสองคนได้แต่งงานได้มีชีวิตครอบครัวด้วยกันแล้ว ฉะนั้นแล้วบอสบอยศิริชัยก็เลยยิ่งเปย์หนักกว่าเดิมไปอีกค่ะ และน้องแอนยังได้เผยอีกว่า ไม่ว่าจะเป็น งานอะไรของเราที่เรา ไม่สามารถที่จะไป ทำหรือไปติดต่อได้เนี่ยบอสบอยศิริชัยเองนั้นจะเป็นคนจัดการให้ตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดิน คือจะเป็นทางด้านบอสบอยที่จะจัดการให้น้องแอนได้หมดทุกอย่าง นั่นก็คือเราอยู่กันด้วยความแบบสบายใจอย่างน้องแอนเองก็สบายใจนะจุดเนี้ย ที่ได้มีคนมาดูแลจากที่ตนนั้นก็คือถือได้ว่าเป็นผู้บริหารอรดีแบรนด์และก็ได้ดูแลลูกน้อง ดูแลจนเคยชินน่ะ แล้วเมื่อณวันหนึ่งได้รับการดูแลจากคนที่เขารักเราด้วยใจจริงแล้วนั้นมันเป็นอะไรที่พิเศษมากจากที่เคยคิดว่าเราจะยังไม่คิดที่จะแต่งงานหรือมีคนรักนะตอนนี้เราสามารถดูแลตัวเอง ดูแลอรดีแบรนด์ดูแลวงของตัวเองได้แล้วก็โอเค แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจเมื่อเจอการดูแลที่ดีของบอสบอยศิริชัย และเสมอต้นเสมอปลายขยันจีบตั้งแต่มาไลฟ์สดเป็นช่วงแรกๆที่รับเชิญน้องแอนมา ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงโควิดแล้วเนาะใกล้โควิดแล้ว แล้วก็เกิดเป็นกระแสคู่จิ้น เพราะอะไรน่ะเหรอคะ เพราะแฟนคลับดูออก แฟนคลับที่อยู่นอกจอดูออกหมดเลย อยู่หน้าเวทีดูออก มีแต่น้องแอนคนเดียวเท่านั้นที่ดูไม่ออกว่าบอยศิริชัยจีบ เราจะเห็นได้จากหลายๆ คลิปหลายๆวิดีโอที่ได้ปล่อยออกมาไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดแต่ละ EP ชัดเจนมากๆเลยกับบอสบอยศิริชัยที่ได้สื่อว่าตนนั้นจีบน้องแอนอรดี จีบจริงๆด้วยไม่ได้จีบเล่นๆจนณวันหนึ่งที่พอรู้ตัวแล้วว่าเขาจีบก็เลยเริ่มที่จะคุยกันเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็กว่าที่จะเปิดเผยต่อแฟนคลับ FC ก็มีการคุยกันไปหลายรอบนะว่าเราจะเปิดเผยยังไงอะไร เพราะว่าด้วยกระแสศิลปินหรือบุคคลสาธารณะอย่างที่เรามีแฟนคลับ FC บ้านฮักพ่อฮักแม่ฮัก ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของแฟนคลับด้วย แล้วก็แฟนคลับอาจจะโอเคไหมกับตรงนี้ตรงนี้ และทั้งคู่ก็จับมือกันผ่านจุดนั้นมาได้ โดยที่แฟนคลับของทั้งคู่นั้นได้ไปสร้างกลุ่มบ้านฮักเป็นกลุ่มบ้าน AB บ้านฮัก AB โอ้โห ต้องบอกเลยว่ากว่าจะผ่านมาณจุดนี้ได้ก็คือ ทั้งคู่ก็ได้ปรึกษาและก็พูดคุยกันตลอดนี่แหละเขาถึงเรียกว่าคู่ชีวิตค่ะ และสำหรับมาลัยนี้เป็นวันพิเศษแต่ละงานที่เราได้เห็นก็คือเยอะจริงๆค่ะ หลักล้านแล้วอย่างที่น้องแอนบอกเลยค่ะว่าสูงสุด1.3 ล้านโอ้โห ต้องบอกไว้ว่า1.3 ล้านนี่ก็คือเยอะมากๆเลยนะ งานแสดงวันหนึ่งของแอนอรดีเนาะก็ประมาณหลักแสนแสนกว่าใช่ไหมแต่ในทีบะล้าน หรือว่าจะเป็นวงหมอลำใจเกินร้อยก็ประมาณ300,000กว่าเนาะแล้วได้ทิปเป็นล้านก็คือว่าโอ้โหสุดเลยนะสุดยอดมากๆเลยค่ะ และอีกอย่างที่สำคัญ คิวงานของเธอนั้นมีการแสดงทุกวัน มีงานทุกวัน คือต้องบอกเลยว่าบางวันวิ่ง2งาน ไปรับเชิญหมอลำใจเกินร้อยก็มีหรืออรดีแบนด์รับ2งานก็มี ถือได้ว่าปังมากๆ และสำหรับแอนอรดีแล้ว ไม่ว่าจะไปงานที่ไหน ไปแสดงที่ไหนเธอนั้นก็เต็มที่ทุกงานจริงๆค่ะ ไม่แปลกใจเลยค่ะที่แฟนคลับ FC จะหลงรักแอนอรดีกันทั่วประเทศ และยิ่งช่วงหลังๆ เราได้เห็นการไป on tour กรุงเทพหรือปิดวิกของอรดีแบนด์นะอรดีแบนด์ก็คือเป็นวงขนาดเล็กเนาะเป็นวงขนาดเป็นวงที่ร้องเล่นประมาณ 2-3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้เหมือนกับหมอลำใหญ่นะที่เขาจะได้เล่นในระยะเวลาที่นานกว่า แต่ด้วยอรดีแบนด์ก็คือเวลาไปปิดวิกแล้วแฟนคลับ FC เข้าไปชมเนี่ยเรือนหมื่นก็ถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสีก็ได้มาพูดถึงทิปของน้องแอนอรดีที่เคยได้สูงสุดนะ1 ล้านล้านสามอ่ะ หลักล้านนะคะ ถือว่าสุดยอดมากๆเลย และตอนนี้แอนอรดีก็คือเดินหน้าลุยงานเต็มที่ แต่มีครอบครัวแล้วก็มีเวลาให้ครอบครัวไหมมีแน่นอนค่ะ ทั้งคู่นั้นจะหาเวลาว่างอยู่ด้วยกันตลอดและสำหรับแอนอรดีก็มีรับเชิญกับหมอลำใจเกินร้อยตลอด นั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นเวลาที่ทั้งคู่ได้พบกัน แต่ก็ด้วยงานเลยเนาะยังไงก็ต้องเอางานไว้ก่อนแล้วอีกอย่างเจ้าภาพก็คือได้ว่าจ้างมาแล้ว คิวก็รับมาแล้วงานก็รับมาแล้วมัดจำก็รับมาแล้ว ก็เลยก็ต้องแสดงให้เต็มที่แล้วก็ไปทุกๆงานที่เจ้าภาพจ้าง ส่วนเรื่องของ ทายาทหรือว่าลูกนั้นก็คือปล่อย ตอนนี้ยังปล่อยตามธรรมชาติแต่ก็บำรุงอยู่ตลอดค่ะ ใครว่ากินอะไรดีกินยานู่นนี่นั่นดีก็ กินหมดทุกอย่างที่ว่าดีค่ะปล่อยแต่ปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติก่อนเนื่องจากงานตอนนี้ก็คือค่อนข้างที่จะแน่น ค่ะสำหรับแอนอรดีหรืออรดีแบนด์แล้วต้องบอกเลยว่าไปมอบความสุขสนุกทุกพื้นที่แน่นอนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สาวสีเมืองเลยก็ต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ